ญี่ปุ่นเตรียมเปิดตัวรถไฟนอนขบวนใหม่ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าวอัปเดตเกี่ยวกับรถไฟของญี่ปุ่นมาฝากทุกท่านนะครับ บริษัทรถไฟ JR East ของญี่ปุ่น มีแผนที่จะเปิดตัวรถไฟนอนขบวนใหม่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยจะเปิดให้บริการเชื่อมต่อระหว่างโตเกียวกับภูมิภาคโทโฮคุ โดยรถไฟขบวนนี้จะออกจากสถานีโตเกียวเวลา สามทุ่ม และเดินทางถึงสถานีอาโอโมริเวลา เก้าโมงเช้า ใช้เวลาเดินทาง สิบสอง ชั่วโมง โดยขบวนรถไฟนอนนี้จะเป็นประเภทรถไฟด่วนกลางคืน ปรับปรุงมาจากขบวนรถไฟซีรีส์ อี หกห้าเจ็ด รองรับผู้โดยสารได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ห้องโดยสารก็จะมีตั้งแต่ห้องพัก หนึ่ง คนไปจนถึง สี่ คนต่อห้อง ในขบวนรถไฟจะมีห้องแบบ Premium Green Private Room เป็นห้องพักแบบพรีเมียมสำหรับ หนึ่ง หรือ สอง คน อีกแบบก็จะเป็นห้องพัก Green Car Private Compartment เป็นห้องแบบมาตรฐานสำหรับ หนึ่งถึงสี่ คน การออกแบบภายในก็เน้นความเรียบง่าย แต่มีคุณภาพสูง โดยห้องพักส่วนใหญ่จะสามารถปรับจากที่นั่งเป็นเตียงราบได้ ส่วนห้องพักสำหรับ สี่ คนจะเป็นแบบเตียงราบเลย ปรับเป็นที่นั่งไม่ได้ เพราะออกแบบมาเพื่อให้เป็นพื้นที่ที่สะดวกสบายและปลอดภัยสำหรับครอบครัวที่มีเด็กเล็ก สิ่งอำนวยความสะดวกภายในจะมีโซฟาแบบตัว L นอกจากห้องโดยสารส่วนตัวแล้วก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นเล้าและพื้นที่สำหรับจำหน่ายสินค้าด้วย การออกแบบภายนอกตัวรถจะเป็นสีน้ำเงิน สอง เฉดสี เพื่อรำลึกถึงรถไฟ Blue Train ซึ่งเป็นรถไฟนอนของญี่ปุ่นที่ได้เลิกให้บริการไปแล้ว รถไฟขบวนนี้จะไม่ได้วิ่งเป็นประจำนะครับ แต่จะให้บริการตามช่วงฤดูกาลพอหันกลับมาดูรถไฟของไทยแล้ว เมื่อไหร่รถไฟบ้านเราจะซื้อใหม่สักที ก็จะขอบ่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้รถใหม่นะครับ แล้วทุกท่านมีความคิดเห็นเช่นไร ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง JB Railfan ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถไฟฝากด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ